ลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มันอาจจะมีการกระเตื้องขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เงินทองนะคะ ส่วนที่ต้องระมัดระวังให้มากก็คือ ความไม่แน่นอนอาจจะเปลี่ยนเป็นความแน่นอน และความแน่นอนอาจจะเปลี่ยนเป็นความไม่แน่นอน เช่น สมมุติว่าเราคิดการวางแผนอะไรไว้นะคะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด แต่สิ่งใดที่คิดว่ามันจะไม่ได้ มันกลับได้ขึ้นมา เรียกว่าแผนการบางอย่างที่วางไว้อะค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดี โอกาสจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มันอาจจะผิดรูปผิดแผนไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่ดีขึ้น มีลูกค้าเข้ามาติดต่อเรามากขึ้น เสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ อยู่ที่คำพูดและวาจา เรียกว่าการใช้หลักเหตุหลักผลในการเจรจาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะนำพามาซึ่งเงินทอง นำพามาซึ่งความน่าเชื่อถือได้ดีค่ะ โอกาสในชีวิตนะคะ ถือว่าค่อนข้างดี คนร่วมงาน คนรอบข้าง สนับสนุนเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงาน connection ใครๆก็นึกถึงเรา ที่อยู่อาศัยในช่วงนี้นะคะ สำคัญมากในตำแหน่งของเรื่องห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ จะบ่งบอกสภาวะของภาระความรับผิดชอบของเราที่จะเข้ามา ถ้ามันสะอาด มันคลีน มันไม่สกปรก ไม่มีเมือก ของจัดวางอย่างเรียบร้อยนะคะ ภาระที่เข้ามาจะนำพาความมั่นคงและความสำเร็จมาให้ได้ แถมยังนำพาเงินก้อนมาให้ด้วย แต่หากห้องน้ำมีปัญหานะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้บอกไปแล้ว เขาเรียกว่าภาระที่เข้ามาปัญหาวุ่นวายเข้ามาไม่จบเลย พลังงานเรื่องห้องน้ำสำคัญมากในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ที่จอดรถพื้นที่หน้าบ้านนะคะ พยายามอย่าให้มีของวางรก เลอะเทอะ เขาเรียกว่าสิ่งที่จะเข้ามามันจะกลายเป็นสภาพตามหน้าบ้านเราเลย ตามที่จอดรถที่อะไรเราเลย ถ้าเราอยากได้โอกาสแบบไหน เงินทองเงินก้อนแบบไหน ภาพสะท้อนของหน้าบ้านและพื้นที่จอดรถจะทำให้เราเห็นได้ค่ะ เรื่องของปัญหาและอุปสรรคในชีวิตนะคะ คือถ้ามันมีโอกาสมีงานเข้ามางานที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นสมหวังมากนัก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะเจอจริงๆ คือเวลาเราทำงานกับใครก็แล้วแต่ในช่วงนั้นน่ะจะเจอคนจู้จี้จุกจิกทนไปค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาในช่วงนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นที่ยอมรับ เขาก็จะให้การสนับสนุนเราต่อค่ะ คู่ครองถือว่าเป็นไปได้ดี อะไรที่ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยแสดงออกกันก็อาจจะมีการพูดคุยแล้วก็เขาเรียกว่าลงดีเทลใส่ใจกันมากขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ คนโสดเนี่ยเรียกว่าถ้าจะได้เจอคู่ครองหรือคนรักนะคะ ไม่ใช่คนใกล้ตัว มันอาจจะต้องเดินทางเข้าสังคมเปลี่ยนบริบทการใช้ชีวิต พยายามคิดนอกกรอบ คิดนอกแผนที่เรามีหรือว่าเขาเรียกว่าคติในเรื่องของความรัก เราอาจจะเปิดกว้างในเรื่องนี้ให้มากขึ้นค่ะ มันมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจได้นะคะสุขภาพช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยจากการทำงาน มันอาจจะมีเรื่องของไปนู่นไปนี่บ่อยสภาพอากาศเปลี่ยน เจอมลภาวะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอาหารการกิน ระมัดระวังดูแลให้ดีของทอดของมันน้ำตาลนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยถ้าทานสิ่งนี้มากๆหรือเรียกว่าทำงานแบบไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องกินนะคะมันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวเรื่องอาหารการกินได้โดยเฉพาะของทอดของหวานของมันค่ะแล้วก็เรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตค่ะมันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะหรือว่ามันอาจจะมีโปรเจกต์ที่มาติดต่อตุลาพฤศจิกาธันวาโปรเจกต์ที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อวางแผนปีหน้าหรือมันเป็นโปรเจกต์ยาวที่ต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้าความสำเร็จในช่วงเดือนตุลานะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นผลมากสิ่งที่ทำอยู่นะคะต่อให้ช่วงนี้มันมีเสน่ห์ในเรื่องวาจานะ แต่ว่าผลของการกระทำก็แล้วแต่มันจะถูกได้รับความไว้วางใจในช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวาเป็นต้นไปค่ะเสริมดวงนะคะในช่วงเดือนตุลาคมให้สวดบทคาถาเงินล้านนะคะเป็นประจำพยายามจุดเทียนบูชาพระบูชาเทพนะคะการให้ทานในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะถือว่า ค่อนข้างให้คุณแก่ดวงมากๆเป็นทานที่ไม่ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนอยากจะช่วยเหลือใครคิดแล้วทำเลย อันนี้จะเป็นกุศลย้อนเข้ามาสู่ตัวในเรื่องของเสน่ห์ให้ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะแนะนำว่าขอพรที่ วัดโพ แล้วก็วัดราชโอรสค่ะไปขอพรที่พระประธานสวดมนต์แล้วก็ขอพรอย่างที่ต้องการได้เลยเน้นว่าเวลาขอพรนะคะขอให้ เป็นทีละเรื่องแล้วก็ให้เป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะว่าต้องการเรื่องไหนอย่าฟุ้งว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาเพียงเรื่องเดียว
ฝากติดตามรายการของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เราจะเจอกันทุกวันตอนสิ้นเดือนนะคะ